แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วีนาปวีนาซิงค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด ค่ะ
ชาเขียวหรือชาดำ
ชาเขียวค่ะ
ต้มยำหรือต้มจืด
ต้มยำค่ะ
สูทสวยจังเมื่อเช้าอ่ะ
สูตร Select ที่ Central World เท่านั้นค่ะ
Game on
Game on ยะ Game on
จะยืนหนึ่งหรือยืนสอง
ยืนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
อุ๊ย มีคนแอบมอง
ชอบ
เพลงฮิตติดปาก
เพลงที่ติดปากเอ่อ Bruno Mars You Are Beautiful ค่ะ
Can I have some music please?
Beautiful girls all over the world I believe
หยุดค่ะ หยุดค่ะ เดี๋ยวจะแจ้ง
มีใบไหม เอาใบมาค่ะ มีใบไหมคะ
ศิลปินในดวงใจ
Bruno Mars ค่ะ
หมอนข้างหรือผ้าห่ม
หมอนข้างค่ะ
ไปทะเลครั้งสุดท้ายเมื่อ
สองเดือนที่แล้วค่ะ พัทยาค่ะ
กินอะไรมาคะเมื่อเช้า
อาหารคลีนค่ะ
วีนาหรือวีต้า
วีนาค่ะ
ถ้าโหวตให้เพื่อนหนึ่งคนจะโหวตให้ใคร
โหวตให้บีน่าค่ะ
อยากได้คำถามแบบไหน
คำถามยากๆเลยค่ะ
บริบทของนางงามในยุคปัจจุบัน
สวยเก่งฉลาดค่ะ
ทำไมยูนิเวิร์สถึงต้องการคนแบบเธอ
เพราะว่าวีนามีหนึ่งเดียวและวีนาพิเศษที่สุดค่ะ
เสียงอะไรย่า
เสียงนก
แนะนำตัว